สวัสดีค่ะ น้องภีม Channel ค่ะ วันนี้นะคะ มาเล่นเกมหนีตำรวจกันนะคะซึ่งวันนี้นะคะมาส่งอาหารนะคะทุกคนโอเค โอเคนะคะ โอเคนะคะที่เลือกเกมนี้เพราะว่าจะ stop นะคะ เพราะว่าล้างหน้าแปรงฟันเรียบร้อยแต่ยังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าเลยนะคะ ทุก พิมพ์ก็จะเปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บหนึ่งนะคะ ทุกคนก็หาที่ตั้งโทรศัพท์รอได้นะคะ หาไปก่อนนะทุกคน พร้อมแล้ว โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปนะคะ 3 2 1เลย แปดเจ็ด โอเค นี่ก็เล่นรอทุกคนเลยนะเนี่ย นี่เล่นรอทุกคนเลยนะคะเนี่ย โอเค ขอยังไม่เก็บเงินแป๊บหนึ่งนะคะ ใส่เสื้อก่อน ไปลงไอ้ น่ะตายเลย แน่จริงเอาสเก็ตออกบอกนะคะ เอ้ยเอาออกไม่ได้นะฮะ เอาออกยังตายเลยนะเนี่ย เมื่อกี้ยังตายเลย ไม่เอาออกดีกว่านะคะ ขอไม่อาย เฮ้ยทำไมเป็นงั้นนะ โอ้ยทุกคน โอเคนะ ไปกันต่อกันต่อ โอเคตาแดงก่อน เอ้ยทุกคน แป๊บนึงนะครับ โอเคอ่ะมาต่อ ไปต่อ โอเคนะคะ ซึ่งวันนี้มีคำถามที่ทุกคนอยากจะถามพิมพ์อยู่เนาะ ถ้า ที่อยากจะถามพิมพ์ก็คือ พิมพ์เนี่ย ถ้าใครพิมพ์เนี่ย พิมพ์อ่านหรือเปล่านะคะ ถ้าจะถามนะ อ่านนะคะ อ่านทั้งหมดนะคะ แล้วก็ตอบด้วยนะคะ ตอบอ่านทุกคอมเมนต์ ตอบทุกคอมเมนต์ แต่บางทีพิมพ์อาจจะไม่ได้ตอบ อาจจะไม่ได้อ่านบ้างนะคะ แต่อ่านนะคะ อ่านแต่แค่ไม่ได้ตอบ เพราะว่าพิมพ์ก็แบบว่า ฝึกเต้นอยู่นะคะ ที่จะลงคลิปใน YouTube เนาะนะคะ ก็เลยอาจจะไม่ค่อยลงคลิปบ้างนะคะ เอ้ยไม่ใช่อาจจะไม่ตอบบ้างนะคะอาจจะทำคลิปอยู่แต่อ่านนะคะ ไม่ใช่ไม่อ่านนะ อย่าคิดมั่วๆนะ เฮ้ย รอแป๊บหนึ่งนะครับ หนึ่งนะ บางคนอันนี้ได้นะคะ หมุนไปเดินหน้าไปเลยก็ได้นะคะ ไม่ต้องรอพิมพ์ก็ได้ โอเคพร้อมค่ะไป 3 2 1ลุย เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยตายสิกู เอ้ย โทษนะคะเมื่อกี้พูดคำหยาบขอโทษจีขออภัยนะฮะ โอเคแป๊บนึง เหลือกางเกงอันเนี้ย รอแป๊บรอแป๊บ สวัสดีนะคะทุกคน สวัสดีอีกรอบนะคะ ฝากกดติดตามภีมด้วยนะ 99 คนแล้วกับ 100 คนนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามภีมถึงประมาณ 90 เอ้าโหไม่ได้เก็บเงินเลย 90 99 คนแล้วนะคะ ก็อยากจะขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่ภีมได้มาถึงจุดๆนี้นะคะ 99 คนแล้ว ภีมเล่นมาได้กี่เดือนก็ประมาณ 1 ถึง 2 เดือนนะคะ1 ถึง 2 เดือนนะคะ การเล่นของภีมเนาะก็ขอบคุณมากๆนะคะ 99 คนถือว่าน้อยไหมสำหรับ 2 เดือนที่ภีมเล่น ถือว่าน้อยไหมก็ไม่ได้น้อยมากนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ ก็โอเคอยู่เนาะก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะ ที่ช่วยกันติดตามภีมนะคะ ขอบคุณนะครับ <laughs> โอเค มีคำถามอะไรที่จะถามภีมนะคะ ก็ถามเข้ามาในอันนี้ได้เลยนะคะ ภีมตอบนะครับ ไม่ใช่ภีมไม่ตอบนะเนี่ย บางคนเห็นภีมว่า เอ้ย ภีมเงียบๆเอ้ย ภีมไม่ตอบเอออะไรอย่างนี้นะคะ ภีมตอบนะคะ ภีมอ่านด้วย ภีมตอบด้วยนะ ภีมทำทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อทุกทุกคนไอ้เพื่อทุกทุกคนนะ ภีมทำทุกอย่างเลยนะคะ และตอนนี้ได้ไป10,000 บาทแล้วทุกคน เย้เลยได้กุญแจหนึ่งอันนะคะ ตอนนี้พี่สะสมกุญแจได้ประมาณ16อันนะคะ ก็มีเงิน2,000แล้วขอซื้อหน่อยแนะไปซื้อสเก็ตบอร์ดก่อน โอเค10อันไปเลยคือเราไปต่อครับ ตอนแรกได้10,000นะ10,000 10,000 10,000นะคะ10,000ถ้าถามว่าภีมเล่นเก่งไหมสำหรับเกมนี้ก็ไม่ได้เท่าไหร่นะคะ ไม่ได้ถึง1,200,000อะไรเหมือนที่คนอื่นเขาเล่นนะคะไม่ได้ถึงประมาณนั้นนะก็ถ้าภีมเล่นก็ยังอยู่ที่หลักหมื่นอยู่นะคะ หลักหมื่นหลักแสนเนาะเออ แต่อันนี้ถ้ามีคนติดตามนะคะกำลังใจของภีมก็จะฟูขึ้นเรื่อยๆนะคะ ภีมก็จะค่อยๆพัฒนาตัวเองนะคะ โทรศัพท์ใครมีสะดุดบ้างบ้าง ถ้าโทรศัพท์ใครมีสะดุดก็ไม่ต้องพูดนะคะ Wi-Fi บ้านภีมเองนะครับ <laughs> Wi-Fi บ้านภีมมีอาจมีสะดุดบ้างนะ เพราะว่าอันนี้นะคะ ไม่เกี่ยวกับ Wi-Fi หรอก เออ มันไม่ใช้ Wi-Fi นะคะ เอ้า ทุกคนแป๊บนึงนะครับ เอ้าภีมไม่ได้เชื่อมต่อนี้ปะเอ้าพี่ว่าภีมเชื่อมต่อกันนะทุกคน เอ้า ใครไปลบอันนี้ของภีมเนี่ยภีมก็ว่าอยู่ เอ๊ะทำไมเล่นมันไม่มีไฟไฟวะ เออมันภีมก็งงอยู่นะครับไอ้บ้านใครสะดุดบ้างไอ้ไอ้พิมตายแน่ๆสำหรับตอนนี้นะคะ ภีมตายแน่ๆไงว่าแล้ว โอเคงั้นก็ยอมตายนะคะ ภีมไม่ได้เห็นแก่ตัวที่จะเล่นต่ออะไรสักขนาดนั้นนะคะ โอเคแล้วไปเก็บของกันก่อนนะคะ มีของอะไรให้เก็บบ้าง ไอ เอ้ยมันมีของ มีของก็ทุกคน มีของ มีของ เอ้ย นี่ไง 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 เออ เก็บ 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 ยังขอไม่ดูโฆษณาเพื่อเก็บนะ ขอยังไม่ดูโฆษณาเพื่อเก็บ Jingle bell jingle bell jingle all the way เดี๋ยวลากันหน่อยนะคะ Merry Christmas นะคะทุกคน Merry Christmas นะคะกะจะคริสต์มาสตั้งแต่นานแล้ว แต่ว่าก็ลืมนะคะ ก็ Merry Christmas ตอนหลังเนาะ Merry Christmas ค่ะทุกคน โอเค14,000นี่เอาของใครเนี่ย โอเค เดี๋ยวนะแล้วก็เป็นตัวนี้อยู่แล้ว ทำไมอะ โอ้ thank you เดี๋ยว โอเค มาดูกันพี่อยู่ในอันดับไหน โอเค ก็ไกลมากนะ ไกลอยู่ ไกลมากด้วย โอเค พิมพ์อยู่อันดับ 5 นะคะ ตอนแรก 5,000 นะคะ ตอนแรก 5,000 นะคะ ตอนนี้ขึ้นมาอันดับ 6 นะ พิมพ์ตอนนี้พิมพ์อยู่อันดับไหนนะคะ ถ้าจะถามคืออันดับ 5 นะคะ ค่อยๆไปก็จะลดค่อยๆไป ค่อยๆไปนะคะ ต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ไปไปเลยชิ่วไปเลยไม่ได้เนาะ อันนี้ปะเอ้ยอยากได้อันเนี้ย ได้ปะได้ปะได้กระป๋อง <laughs> เออก็พิมพ์อยากได้มันนี่นะทุกคนได้กุญแจหก เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าอย่าอย่านะเดี๋ยวนะ พิมพ์เสียกุญแจปะเนี่ยไอเสีย ทุกคนพิมพ์เสียกุญแจ เสียก็เสีย <laughs> พิมพ์คิดว่าพิมพ์ไม่เสีย พิมพ์คิดว่าพิมพ์ไม่เสียค่ะทุกคน จริงนะ พิมพ์คิดว่าพิมพ์ไม่เสียมากเลย ล้างตอนนี้เหรอยังไม่ล้าง <laughs> พี่เสียกุญแจค่ะทุกคน <laughs> เสียสี่กุญแจเอง พี่ Merry Christmas ทุกคนยังเนี่ย Merry Christmas นะ ถ้ายังไม่ได้คริสต์มาสก็ Merry Christmas นะครับ เสียกุญแจหกอันได้เงิน500อะไปเสีย ยอมเสียนะคะ เพื่อน ฮะได้อันนี้เนี่ยนะเงิน4,000เออ โอเคอะมันคืออะไรอะทุกคน มันคือภาพอะไร โอเค ซื้อเหรอ ขอซื้อไฟนะคะ นี่ อันนี้ไม่ถึง อันนี้ไม่ถึง ขอเป็น 2,000 ละกัน โอเค แล้วก็อันนี้ใช้ให้หมดเงินหมดตัวเลยนะฮะ ค่อยเก็บใหม่ก็ได้นะคะ โอเค งั้นสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ในช่องน้องภีม Channel เอ้ยอย่าลา ลายังเนี่ย ได้เวลายังอ๋อโอเคนะคะ ได้เวลาลาแล้วเนาะ ก็บ๊ายบายนะคะทุกคน วันหน้าเจอกันใหม่นะคะ จะมาเล่นเกมอะไรก็อยากให้พิมพ์เล่นเกมอะไรคุณครูมิสทีหรืออะไรยังไงก็พิมพ์เข้ามากันได้เยอะๆเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้พิมพ์ด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย อุ๊ปะ ไปกันนะคะ